Yamaha GT สองพันยี่สิบห้า คือสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Yamaha เปิดตัวเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ในเมืองไทย ด้วยดีไซน์ทันสมัยฟังก์ชันครบครันและสมรรถนะที่ตอบสนองได้อย่างเร้าใจ รุ่นนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดจากรุ่นเดิมเท่านั้น แต่เป็นการยกระดับสกูตเตอร์ให้กลายเป็นพาหนะที่ให้ทั้งความสนุก ความปลอดภัยและสไตล์ในคันเดียว ดีไซน์ สายพันธุ์สปอร์ตที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม Yamaha GT สองพันยี่สิบห้า มาในลุคใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและทันสมัยยิ่งขึ้นเส้นสายของตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากรถจักรยานยนต์ระดับพรีเมียม พร้อมไฟหน้าเลดแบบ full ระบบพร้อมดีไซน์ทรงเฉียบคล้ายตาเหยี่ยว ให้ความรู้สึกดุดันและมีเอกลักษณ์ชัดเจน บอดี้ของตัวรถออกแบบให้มีความเพรียวลม แต่แข็งแรงด้วยโครงสร้างใหม่ที่น้ำหนักเบาและแข็งแรงมากขึ้น ทั้งยังมีให้เลือกหลายสีสันตามสไตล์คนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโทนเข้มแบบดุดันหรือโทนสดใสสำหรับผู้ขับขี่สายแฟชั่น สมรรถนะ เครื่องยนต์ใหม่แรงและประหยัดยิ่งขึ้น Yamaha GT รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ Blue Core รุ่นล่าสุดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่ให้กำลังสูงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทั้งในเมืองและระยะไกล มาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ เพิ่มความทนทานต่อการใช้งานหนักและต่อเนื่อง ระบบส่งกำลังแบบ ซี วี ที ที่พัฒนาขึ้นใหม่ช่วยให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้ลื่นไหลยิ่งขึ้น ไม่สะดุดไม่หน่วงตอบสนองได้ทันใจทุกจังหวะการขับขี่ ระบบช่วงล่างและการควบคุม จี ที สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับโช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบคู่ที่ปรับค่าความแข็งได้ ช่วยให้การทรงตัวและซับแรงกระแทกทำได้ดียิ่งขึ้นเมื่อขับขี่บนถนนขรุขระหรือความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าพร้อม เอ บี เอส ในรุ่นท็อป เพิ่มความมั่นใจในการเบรกอย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ส่วนล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วทั้งหน้าและหลังมาพร้อมยางแบบ tubeless ที่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ฟีเจอร์อัจฉริยะ สะดวกปลอดภัยทันสมัย Yamaha GT สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว ระยะทางรอบเครื่องยนต์การเตือนการบำรุงรักษา และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha Y Connect